งานงอกเลยพี่น้องบ่าวอีท สายไฮดรอลิกแตกครับผม น้ำมันไหลสะเลยครับพี่น้องกำลังทำการยกดัมครับผมอันนี้ตัวลูกรถหนักครับผม แตกเส้นที่ส่งน้ำมันมาหาตัวลูกครับผมไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวอีทพาไปเบิ้งครับผม โอ้รูปแล้วรูปแล้วคุณนะพี่น้อง ไหลสะเลยครับผมนี่แตกเส้นเล็กนี่ครับผมนี่เส้นนี้เส้นนี้ครับพี่น้อง นี่เส้นนี้ครับผมเห็นไหมพี่น้องนี่เลย เส้นนี้ครับผมนี่ ไหลย่อยโยดโยดอยู่พี่น้อง เรียบร้อย โอ้ย งานสร้างเลยพี่น้องวันนี้ มันเป็นแนวง่ายๆเลยพี่น้องกว่าจะเข้าไปเปลี่ยนได้ครับผม ขาสร้างกับผมว่าไงสงสัยคงต้องเปลี่ยนเองครับผมรถหนัก กำลังสิยกดำได้ยินเสียงพี่น้องตั้ม <laughs> สะพี่น้องดำมันขึ้นนิดนึงนะพี่น้องมันขึ้นได้นิดนึงครับผมมันก็ล่วงลงมาตึบเกิดฮ่าฮ่าโอ้ย เอาแต่เศร้าเลยเว้ย แห้งอยู่ไกลพี่น้องตอนนี้มาอยู่ที่สำโรงครับผมสร้างอยู่บริษัทก็สร้างอยู่สว่างคนบ้านเนี่ย ไล่ย่อยสดๆพี่น้องนี่นี่เส้นนี้ครับผมมันแตกนี่ครับผมเส้นนี้เด็เห็นไหมพี่น้อง มันแตกอยู่ช่วงปลายสปริงนะพี่น้องนี่ตรงช่วงนี้ครับผม นี่เด็แตกที่นี่เลยพี่น้อง มันหมดสภาพครับผม สายนี้ใช้มาแล้วประมาณสองประมาณสามปีครับผมบาวีกำลังเปลี่ยนเส้นนะครับพี่น้อง แตกเส้นนี้ครับผมตัวบ้านบาวีกับเปลี่ยนเส้นหนึ่งครับพี่น้องนี่ครับผม บ้านแตกเส้นนี้นี่แตกตรงนี้ครับผม วันนี้เส้นนี้ครับผมเป็นเส้นเดียวกันครับผมที่เปลี่ยนเมื่อวานแต่คนละท่อนครับผมอันนั้นท่อนหน้าอันนี้ท่อนหลัง เส้นนี้มันจะมีสามท่อนครับผม คือเส้นแรงดันครับผมเส้นแรงดันนี่อีกเส้นหนึ่งครับผมนี่คือเส้นแรงดันอันนี้คือ เส้นกันฝากระบอกระเบิดนี่ครับผมนี่นี่กันตรงนี้ระเบิดครับผมเนี่ยพี่น้องเวลาแรงดันมันเกินมันก็จะไหลกลับเส้นนี้นี่ครับผม มันก็จะกลับมาเส้นใหญ่เส้นนี้ กลับมาตรงนี้ครับผมไปพี่น้องเนี่ยบาวอินฟ้าครับผม นี่แหละมันก็จะไหลมานี่ครับผมเนี่ยเข้าไปเก็บไว้ในใต้ถังครับผม ถังไฮดรอลิกนะพี่น้อง เห็นบ่อยู่ข้างในนะครับผมเห็นบ่น้ำแป๊บไฮดรอลิกเข้าไปพี่น้องมันก็จะไปเก็บอยู่ใต้ดัมตัวแม่ครับผม โอเค รอช่างครับผมงานนี้